สวัสดีค่ะพบกับตุ๊กตานะคะวันนี้ได้พี่น้องสิพามาเฮ็ดสมูทตี้มะม่วง กับมะละกอนะจ้าวัตถุดิบก็มีอย่างหลายจ้าง่ายๆมีบักม่วงมีโยเกิร์ตแล้วก็มีบักฮุงมะละกอสุกนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีน้ำแข็งไปพบกับวิธีเฮ็ดได้เลยจ้า ไปใส่น้ำแข็งลงไปนะจ๊ะเนาะ จากนั้นตามด้วยมะม่วง ตามด้วยมะละกอจ้า แล้วก็โยเกิร์ตจ้า เทโยเกิร์ตลงไปด้วยจ้า จากนั้นปิดฝาเครื่องปั่นเลยจ้า พร้อมปั่นจ้าไปดูตอนปั่นเลยจ้า เริ่มปั่นเลยจ้า สมูทตี้เรียบร้อยแล้วจ้ามาเบิ่งหน้าตากันเลยสิเป็นแนวใดสมูทตี้บักม่วงและมะละกอนะจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าเทใส่แก้วไปกินเลยจ้าไปรับประทานได้เลย สมูทตี้ของเราเรียบร้อยจ้าหน้าตาประมาณนี้เนาะ เฮ็ดง่ายๆวิธีก็ง่ายๆนะจ้าเบิ่งในคลิปได้เลยบ่ต้องมีหยังหลายค่ะสไตล์เราเอง สำหรับวันนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยด้วยจ้าเด้อช่องตุ๊กตา Channel นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ